เราจะเดินไปข้างหน้านะครับอย่างมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่คนเดียวไม่ได้เราต้องไปกันเป็นทีมนะครับ ทีมไทยแลนด์ไม่มีวันตายนะ มันก็จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เราต้อง เชื่อมั่นในคำว่าทีมไทยแลนด์แล้วก็สร้างทีมไทยแลนด์ให้มันเกิดขึ้นให้ประเทศไทยของเรามีความเข้มแข็งแข็งแกร่งที่จะยืนอยู่ในเวทีโลกได้อย่างสง่างาม ซึ่งใน อนาคตอันใกล้นะครับพวกลุงลุงป้าป้าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฝาก ประเทศไทย ฝากอนาคต ฝากชีวิตบั้นปลายของพวกลุงไว้กับลูกหลานทุกคนนี่แหละเพราะนั้นก็ ขอให้พวกเราทุกคนนะได้มีความ ขยันขันแข็งแล้วก็ มารับ ช่วงต่อในการที่จะ สร้างประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งกว่านี้นะครับ